สวัสดีครับวันนี้นะครับรถที่เรามาให้ชมนะครับ มาในรูปแบบรถกู้ภัยครับหรือรถ Rescue นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับ คันนี้นะครับ มาจากแบรนด์ TOMICA ครับ นะครับ มาดูสิครับรายละเอียดมีอะไรกันบ้างนะครับก็ สำหรับคันนี้นะครับ ลักษณะภายนอกนะครับก็จะมาในลักษณะรถดับเพลิงรถกู้ภัยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสี แดงคาดขาวครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับล้อ จากเดิมมันจะเป็นสีเงินเงินนะครับตัวนี้จะเป็นสีแดงมานะครับ แล้วก็ กระจกนะครับ กระจกคันนี้จะเป็นสีฟ้าครับ นะครับ ตัวรถนะครับ ส่วนหัวเก๋งนี่นะครับเป็นโลหะนะครับกระจกสีฟ้านะครับ ไฟหน้านะครับแต้มสีเงินมานะครับนี่ครับ ไฟหน้าจะแต้มสีเงินมานะครับ มีโลโก้นะครับฮีโน่นะครับ ด้านบนหลังคามีไซเลนครับคันนี้สมบูรณ์ครับไม่หักครับ กระจังหน้านะครับคาดสีดำมานะครับ ขยับมาทางด้านข้างนะครับ นี่ครับลายคาดขาวครับ สกรีนเขียนว่า Rescue นะครับ ด้านข้างก็จะมีลักษณะทำเป็นช่องคล้ายช่องเก็บของชิ้นนี้จะเป็นโลหะนะครับ ส่วนชิ้นทางด้านบนตัวนี้จะเป็นตู้ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ นี่ครับแล้วก็จะมีไฟส่องสว่างด้านบนนะครับสามารถยืดขึ้นลงได้นี่ครับ นี่นะครับยืดขึ้นลงได้นะครับ นี่ครับ ขยับมาทางด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังก็จะมีหัวฉีดน้ำครับ ตัวนี้ก็ปรับขึ้นลงได้ครับหมุนได้ไหมหมุนไม่ได้ครับ ตัวนี้สามารถปรับขึ้นลงได้อย่างเดียวพับเก็บได้ครับ นี่ครับ จะเก็บลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะปรับได้พับเก็บได้นะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีลักษณะคล้าย เป็นบันไดครับ ตัวนี้จะถอดออกมาไม่ได้นะครับ ติดกับตัวตู้เลยนะครับ นี่ครับ ครับรายละเอียดด้านบนนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ เรามาดูทางด้านล่างกันบ้างนะครับว่าจะระบุอะไรไว้ให้เรารู้บ้างนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ ระบุไว้ว่าเป็น TOMICA ครับ ปี 2006 ครับ Rescue Truck นะครับผม Type T นะครับ Made in เวียดนามครับ เป็น TOMICA number 74 นะครับ ตัวนี้ ตัวท้องรถเป็นพลาสติกนะครับคันนี้นะครับ ตัวนี้ด้านหน้านะครับ ใช้ย้ำเป็นน็อตนะครับน็อตสามเหลี่ยมเห็นไหมครับ ส่วนด้านหลังเป็นหมุดย้ำครับ นี่นะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ ก็ร่องรอยถลอกก็ ถือว่าน้อยมากนะครับ ตั้งแต่เจอมานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะแบบรอยถลอกเยอะนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีปัญหาครับ สวยงามครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ รถคันนี้นะครับ ก็รายละเอียดก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ส่วนคราวหน้านะครับ ผมจะเอารถอะไรมาให้ชมนะครับ กดติดตามไว้นะครับ แล้วยังไงนะครับ พบกันใหม่แน่นอนครับ ผมจะมีรถมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ